เหตุผลหลักๆที่นักลงทุนขาดทุนและติดดอยคืออะไรรู้ไหมครับ นั่นก็คือการขายหุ้นไม่เป็นนั่นเอง ไม่รู้ด้วยว่าควรขายหุ้นเมื่อไหร่ กำไรก็ไม่ขาย ขาดทุนก็ไม่ขาย แล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องของการขาดทุนและติดดอยนี่แหละครับ และในคลิปนี้ครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคลับอย่างหนึ่งจากกราฟที่สามารถช่วยให้นักลงทุนขายหุ้นได้แบบตรงจุด เจอสัญญาณนี้จากกราฟขายหุ้นได้เลยครับ โอกาสทำกำไรสูง ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แล้วมาฟังเทคนิคนี้กันครับ
สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมจะมาพูดในส่วนของขายหุ้นเลยถ้าเจอจุดนี้ครับ เทคนิคที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นเทคนิคในการขายหุ้นตอนราคาสูงๆก่อนที่เขาจะร่วงลงมา นักลงทุนก็สามารถจับจังหวะขายหุ้นเพื่อเอากำไรออกมาก่อนได้ หรือใครที่ขาดทุนเข้าผิดจุด เข้าซื้อผิดแล้วออกไม่ทัน เจอจังหวะขายในคลิปที่ผมจะสอนก็สามารถขายตัดขาดทุนทิ้งก่อนที่จะขาดทุนหนักกว่าเดิมได้เช่นเดียวกันครับ และผมจะใช้ indicator แค่ตัวเดียวเท่านั้นในคลิปนี้มาช่วยดู นั่นก็คือตัว rsi แบบ สิบสี่ วันนั่นเอง สำหรับ rsi นะครับ ดูกันยังไง ทุกคนต้องเข้าใจก่อน ใครที่ดู rsi ไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ไม่เข้าใจแน่นอน เพราะฉะนั้นครับ ใครที่ยังไม่เคยเรียนหรือว่ารู้จัก rsi มาก่อน เดี๋ยวผมจะเด้งคลิปที่มีสอนเกี่ยวกับ rsi ไว้ให้ ตรงด้านบนครับ จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปเรียน ลองกดเข้าไปเรียนเกี่ยวกับ rsi ดูก่อนได้ ส่วนคนที่รู้จัก rsi ดีกันอยู่แล้ว เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าผมจะใช้เทคนิคอะไรมาดูคู่กับ rsi เพื่อจับจังหวะหาจุดขายก่อนที่หุ้นจะร่วงลงมา เทคนิคในคลิปนี้ครับ เป็นเทคนิคลับอย่างหนึ่ง ที่ผมมองว่ามีประโยชน์ในการอ่านกราฟ และช่วยในการทำกำไรมากๆ กลยุทธ์นี้ครับ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่เรียกว่ากลยุทธ์จุดขายจับจังหวะจุดเปลี่ยนหุ้น ก็ตามชื่อเลยครับ เราสามารถจับจังหวะจุดเปลี่ยนหุ้นเพื่อขายได้ แสดงว่าช่วงที่หุ้นวิ่งขึ้นเนี่ยเราก็สามารถจับจังหวะได้ว่าเขาจะมีโอกาสร่วงลงมามากน้อยขนาดไหน ถ้าเราจับจังหวะได้แล้วก็ขายก่อนที่เขาจะร่วงลงมาได้ถูกไหมครับ เดี๋ยวลองมาดูเทคนิคนี้กัน วิธีการสังเกตง่ายมากๆ ผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตแท่งเทียนทางด้านขวามือครับ จะเห็นได้เลยว่าหุ้นเริ่มวิ่งขึ้นมาแล้วก็เจอแท่งเทียนแดงในวันล่าสุด ลองมาดูเงื่อนไขในการสังเกตครับ เงื่อนไขแรกครับ ผมเขียนไว้ว่าแท่งปัจจุบันเนี่ยต้องเป็นแท่งเทียนแดง แท่งปัจจุบันตรงนี้ก็เป็นแท่งเทียนแดง และเรามาร์กหมายเลขไว้เป็นหมายเลขศูนย์ครับ นี่คือเงื่อนไขแรกนะ เงื่อนไขที่สองครับ ให้เรานับแท่งเทียนย้อนหลังกลับไปสี่แท่ง โดยแท่งที่หนึ่งต้องเป็นแท่งเทียนเขียว แสดงว่าแท่งก่อนหน้าครับต้องเป็นแท่งเทียนเขียว ถ้าแท่งนี้เป็นแท่งเทียนเขียวแล้วเนี่ย เราก็นับแท่งเทียนย้อนหลังกลับไปให้ครบสี่แท่ง มาร์กหมายเลขไว้ได้เลยครับ เป็นหมายเลขหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ นะครับ ทั้งหมดจะมีห้าแท่งเทียนที่เราจะดู มีหมายเลขศูนย์จนถึงแท่งที่สี่เป็นห้าแท่ง และเงื่อนไขที่เราจะสังเกตครับ ก็คือข้อที่สาม ราคาต่ำสุดของแท่งเทียนแท่งที่สี่เนี่ย ต้องต่ำกว่าราคาต่ำสุดของแท่งเทียนแท่งที่สอง แล้วก็ลองดูง่ายๆครับ ราคาต่ำสุดของแท่งเทียนแท่งที่สี่ก็คือตรงไส้เทียนด้านล่าง ต้องต่ำกว่าราคาต่ำสุดของแท่งที่สองก็คือไส้ด้านล่างตรงนี้ จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกอย่างสอดคล้องกันครบทุกเงื่อนไข แท่งเทียนแท่งปัจจุบันเนี่ยสามารถยึดเป็นจุดขายได้เลย จุดนี้จะกลายเป็น สัญญาณขาย ก่อนที่หุ้นเขาจะร่วงลงมานั่นเองครับ นี่คือเทคนิคกลยุทธ์จุดขายจับจังหวะจุดเปลี่ยนหุ้น ไม่ยากเลยครับ ทริคในการจำของผมง่ายๆนะ ผมจะให้ทริคไว้ เจอแท่งแดงเขียวเมื่อไหร่ก็นับหมายเลขย้อนหลังกลับมาได้เลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เช็คแค่ราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสี่กับหมายเลขสอง ต่ำสุดของหมายเลขสี่ต้องต่ำกว่าหมายเลขสองแค่นั้นเองครับ ก็เข้าเงื่อนไขละ แท่งปัจจุบันก็เป็นสัญญาณขายเลย นี่คือวิธีการจำง่ายๆนะ เจอหุ้นวิ่งขึ้นมา เจอแท่งแดงก่อนหน้าแท่งเขียว ครบครับ นับแท่งเทียนย้อนหลังกลับมาเลย แล้วก็เช็คราคาต่ำสุดสองแท่งนี้ แค่นั้นเอง เดี๋ยวลองพาไปดูในกราฟตัวอย่างจริงด้วยเนาะ ใครที่ยังไม่เห็นในกราฟตัวอย่างจริงไม่ต้องสับสนกัน เดี๋ยวมีให้ดู แต่ก่อนอื่นครับ ตอนนี้ทุกคนพอจะรู้จักกลยุทธ์จุดขายอันนี้ละ ผมก็จะเอากลยุทธ์นี้แหละ มาดูควบคู่กับ indicator อย่าง rsi เพื่อจับจังหวะหาจุดขาย ถามว่าเทคนิคนี้เราเจอจุดขายแล้วเราจะขายเลยได้ไหม อันนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าเทคนิคนี้เนี่ยดูแค่แท่งเทียนเพียวๆเลย เราไม่มี indicator อื่นมาช่วยดู เพราะฉะนั้นความแม่นยำก็อาจจะลดหลั่นลงไป ขึ้นอยู่กับการนำไปประยุกต์ใช้งาน ใครที่เรียนแล้วต้องประยุกต์ใช้งานให้เป็น ในคลิปนี้ครับ ผมก็จะเอากลยุทธ์นี้มาประยุกต์ใช้กับ indicator อย่าง rsi เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการขายหุ้น และมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นลองมาดูกันครับว่าผมจะเอามาประยุกต์ใช้ยังไง จริงๆแล้วก็ง่ายมากนะ ใครที่ดู pattern นี้เป็นก็ประยุกต์ใช้ได้สบายๆเลย ไม่จำเป็นต้องดูกับ rsi ก็ได้นะ ดูกับ indicator อื่นก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานยังไงเท่านั้นเอง แต่ในคลิปนี้ผมมาประยุกต์ใช้กับ rsi ลองมาดูกัน สำหรับเทคนิคลับหาจุดขายไม่ติดดอย เงื่อนไขในการดูครับ สองข้อสั้นๆ ข้อแรก ในหุ้นขาขึ้นเนี่ย ผมจะดูในหุ้นขาขึ้นนะ ผมเอาประยุกต์ใช้ในช่วงขาขึ้น ในหุ้นขาขึ้นเนี่ย ให้เราหา pattern กลยุทธ์จุดขายก่อนเลยครับ แสดงว่าในหุ้นที่เขาวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเราเจอแท่งเทียนกลยุทธ์จุดขายก็คือห้าแท่งตรงนั้นครบเงื่อนไขเนี่ย นี่แหละครับคือเงื่อนไขแรก เจอจุดขายแล้วแต่ยังไม่ขายก่อนนะ มาดูเงื่อนไขที่สองก่อนครับ เงื่อนไขที่สอง จุดขายจาก pattern ต้องมี rsi เริ่มชี้ลงจากค่าเฉลี่ยสูงๆด้วยครับ ผมก็เอากลยุทธ์จุดขายที่เขาเกิดขึ้นนี่แหละมาดูคู่กับ rsi โดยสังเกตได้เลยว่าช่วงนั้นครับ ถ้า rsi เริ่มชี้ลงจากค่าเฉลี่ยสูงๆเมื่อไหร่ หุ้นก็เริ่มมีโอกาสร่วงละ แล้วก็สามารถที่จะเอามา confirm กันได้ ทุกอย่างครบเงื่อนไขตรงสองข้อนี้เราก็สามารถยึดจุดขายจุดนั้นเป็นจุดขายก่อนหุ้นลงมาได้ครับ แล้วก็สามารถขายเก็บกำไรไว้ก่อน หรือขายตัดขาดทุนทิ้งไปสำหรับคนที่เข้าซื้อมาผิดจุด ง่ายแค่นี้เอง เอาง่ายๆ ดู pattern กลยุทธ์จุดขายเป็นก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้สบายเลย เดี๋ยวผมลองพามาดูกราฟตัวอย่างจริงกันครับ เป็นกราฟตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างเป็นหุ้น เจ ที เอส ช่วงที่วิ่งขึ้นมาช่วงหนึ่ง จริงๆ ช่วงที่เขาวิ่งขึ้นมาเนี่ย เงื่อนไขในการขายหุ้นก่อนร่วงของผมเนี่ย ผมจะสังเกตช่วงหุ้นขาขึ้นแบบนี้แหละ ผมจะไม่ขายช่วงหุ้นขาลงครับ เพราะว่าขายตอนขาลงเนี่ย ผมไม่เก็บไว้ตั้งแต่ช่วงแรกละ ถือจนลงก็คือขาดทุนหนักแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นต่อให้เราซื้อมาผิดจุดก็จริง แต่ถ้าเจอจุดขายตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเราก็คัดทิ้งไปไปเล่นตัวใหม่คุ้มกว่า ไม่ติดดอยด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองมาดูกัน ในหุ้น เจ ที เอส ที่เอากราฟตัวอย่างมาให้ดูเนี่ย ช่วงที่เขาวิ่งขึ้นและร่วงลงมา เราจะหาจุดขายก่อนที่จะร่วงได้ยังไงบ้าง เราก็เอาเทคนิคเมื่อกี้นี้มาใช้ในการดูครับ วิธีการสังเกตของผมนะ ผมเจอแท่งแดงแล้วก็แท่งเขียวเมื่อไหร่ แค่นั้นเอง ผมก็นับแท่งเทียนย้อนหลังกลับมาให้ครบห้าแท่งละ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ mark หมายเลขกลับมาได้เลย ขึ้นมาปุ๊บ เจอแท่งแดงเป็นแท่งปัจจุบันก่อนหน้าเป็นแท่งเขียว ลอง mark หมายเลขไว้ดูครับ เป็นหมายเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยครับ มีห้าแท่ง แล้ววิธีการเช็คครับ ก็คือเช็คราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสี่ กับราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสอง ราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสี่ต้องต่ำกว่าราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสองถึงจะเข้าเงื่อนไข ไม่ใช่ว่านับแท่งเทียนมาแล้วจะเข้าเงื่อนไขทุกทุกอย่างนะ ไม่ใช่ ต้องเช็คราคาต่ำสุดด้วย อันนี้ห้ามลืมนะครับ ราคาต่ำสุดเขาต่ำกว่า แสดงว่าตรงนี้ครบเงื่อนไขแล้วครับ ห้าแท่งตรงนี้ แท่งหมายเลขศูนย์แท่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสัญญาณขายละ แต่เรายังไม่ขายก่อนครับ เราเช็คก่อนว่าขายแล้วจะขายหมูหรือเปล่า เราลองเช็คกับ rsi ด้านล่าง rsi เป็นยังไง rsi เริ่มชี้ลงจากค่าเฉลี่ยสูงๆด้วยนะครับ เขาขึ้นไปเกิน เจ็ดสิบ ละ ซึ่งถ้าเกิน เจ็ดสิบ มาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือช่วงที่เกิด overbought แล้วครับ ตาม rsi ก็คือเกิด overbought ละ มีคนซื้อหุ้นเยอะเกินไป ซื้อจนไม่มีใครจะซื้อละ ราคาหุ้นก็จะร่วงลงมาได้ เพราะฉะนั้นช่วงที่เขาเริ่มตัดลงมาจากค่าเฉลี่ยสูงๆ rsi เริ่มชี้ลงมา และจุดขายตรงจุดนี้ที่เราดูเราก็สามารถมั่นใจได้มากยิ่งขึ้น จุดนี้ก็สามารถยึดเป็นจุดขายก่อนที่หุ้นเขาจะร่วงลงมาได้ ง่ายแค่นี้เองครับ แล้วทำไมผมถึงต้องเช็คกับ rsi ครับ จริงๆแล้วกลยุทธ์จุดขายเนี่ยหาไม่ยากเลยนะ ช่วงที่หุ้นวิ่งขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็เป็นแท่งแดง ก่อนหน้าก็เป็นแท่งเขียว ตรงนี้จริงๆถ้าเราลองนับย้อนกลับไปเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วลองเช็คดูครับ ราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสี่กับราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสองเนี่ยครับ หมายเลขสี่ก็ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เนี่ยก็เข้าเงื่อนไขเหมือนกัน เข้าเงื่อนไขเหมือนกันครับ แท่งแดงตรงแท่งนี้เนี่ยก็เป็นจุดขายเหมือนกันนะครับ แท่งแดงตรงนี้นะ แท่งหมายเลขศูนย์ตรงนี้ก็เป็นจุดขายเหมือนกัน แต่ถ้าเราเช็ค rsi ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า rsi ยังไม่ค่อยชี้ลงเท่าไหร่ อาจจะอยู่ในช่วงสูงๆนั่นแหละ แต่ว่าวิ่งออกแนว sideway หรือว่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่โซนบนๆมากกว่า จะแตกต่างกับจุดปัจจุบันที่เราดูกันก็คือเริ่มชี้ลงแบบชัดเจนละนะครับ อันนี้คือยังเพิ่งจะกลับมาชี้ขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นครับ ตรงจุดนี้ขายไปแล้วก็ขายได้ไม่ผิดครับ ขายได้ แต่ขายแล้วอาจจะวิ่งขึ้นหรือขายหมูได้ อันนี้ก็วิ่งขึ้นอีกนิดหน่อยแล้วก็ค่อยลงต่อ แต่เขาวิ่งขึ้นมานิดหน่อยเขาก็เจอ pattern กลยุทธ์จุดขายอีกรอบหนึ่งแล้วก่อนที่จะลง ก็เอามา confirm กันได้ เจอกลยุทธ์จุดขายหนึ่งรอบสองรอบ หุ้นก็ยิ่งมีโอกาสร่วงนะครับ จริงๆตรงนี้ก็เป็นแท่งแดง ก่อนหน้าก็เป็นแท่งเขียว ก็ลองนับย้อนกลับมาได้เหมือนกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ และราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสี่ต่ำกว่าราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสอง แท่งแดงตรงนี้ก็เป็นสัญญาณขายเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขกลยุทธ์ขายเหมือนกัน แต่ตรงนี้ถ้าขายไปครับ เป็นไง ก็ขายหมูถูกไหม หุ้นก็วิ่งขึ้นต่อไปอีกหน่อยนึง แต่ถามว่าขายได้ไหมก็พิจารณาขายได้ แต่ rsi ช่วงนั้นคือเริ่มกลับมาชี้ขึ้น เขาร่วงไปก่อนหน้านั้น แล้วเริ่มกลับมาชี้ขึ้น แล้วก็ยังอยู่ในค่าเฉลี่ยที่สูงด้วยนะครับ โอกาสขายหมูก็จะมีเพิ่มขึ้น และแตกต่างจากช่วงปัจจุบันที่เริ่มชี้ลงชัดเจนแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ลงมาก่อน แล้วก็เริ่มลงต่อเรื่อยๆ ก็สามารถเอามาพิจารณาอย่างนี้ได้นะครับ จริงๆก็พิจารณาขายได้หมดละ ไม่มีผิดถูกครับ อยู่ที่เราประยุกต์ใช้งานแค่นั้นเอง แต่ตามเทคนิคที่แนะนำก็คือจะเป็นช่วงที่ rsi ชี้ลงมาจากค่าเฉลี่ยที่สูงครับ นี่คือวิธีการดูง่ายไม่ยากเลย เดี๋ยวลองดูตัวอย่างหุ้นเพิ่มเติมอีกสักตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือหุ้นสบาย สบายเป็นยังไงบ้างครับ สบายก็ลองสังเกตดูช่วงที่เขาวิ่งขึ้นก่อนที่จะร่วงลงมา แล้วก็หากลยุทธ์จุดขายก่อนเลย กลยุทธ์จุดขายง่ายมาก เจอแท่งแดง แท่งก่อนหน้าเป็นแท่งเขียว ย้ำนะ แท่งก่อนหน้าต้องเป็นแท่งเขียวนะ นะครับ แท่งแดง แท่งก่อนหน้าเป็นแท่งเขียว ก็ลองนับย้อนกลับดูครับ เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วลองดูราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสี่ กับราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสอง นะครับ ราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสี่ต่ำกว่าราคาต่ำสุดของแท่งหมายเลขสองก็เข้าเงื่อนไขละ แสดงว่าไอ้แท่งหมายเลขศูนย์ปัจจุบันแท่งนั้นเนี่ย ก็เป็นสัญญาณขายละ แต่แล้วก็เอามา confirm ก่อนครับ rsi ด้านล่างเป็นยังไงบ้าง ก็เริ่มชี้ลงมาจากค่าเฉลี่ยสูงๆด้วย ตรงนี้เราก็สามารถพิจารณาขายได้ละ นะครับ ก็จะเป็นจุดขายก่อนหุ้นลงแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราสังเกตดูนะ แท่งแดงตรงนี้ จริงๆก็เข้าเงื่อนไขเหมือนกัน แท่งแดงตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขเหมือนกัน ทุกคนลองไปดูเพิ่มเติมได้ ขายไปก็วิ่งขึ้นต่อ ขายไปก็วิ่งขึ้นต่อ rsi ด้านล่างก็เอามาช่วย confirm ได้ครับ นะครับ เป็นจุดขายแต่ถ้า rsi ยังอยู่สูงยังชี้ขึ้น ก็ยังไม่ต้องขายก่อนก็ได้ นะครับ rsi เริ่มชี้ขึ้นจากค่าเฉลี่ยสูงต่ำๆแล้วขึ้นมาสูงๆอย่างนี้เนี่ย ยังไม่ได้ลงชัดเจนเนี่ย ก็ยังไม่ต้องขายก่อนก็ได้ จะแตกต่างกับช่วงปัจจุบันที่เริ่มลงมาแบบชัดเจนละ แล้วก็เอามาเป็นจุดขาย เพื่อป้องกันการขายหมูนั่นเองครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดู ไม่มีผิดถูกนะ ประยุกต์ใช้ได้หมดเลยครับ เราอยากเอาไปควบคู่กับ indicator อะไรก็ลองเอาไปฝึกใช้ได้ สำหรับใครที่เรียนแล้วมีคำถามอะไร ก็คอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ครับ